วิญญาณของข้าพเจ้าเอ๋ย จงถวายพระพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า พระองค์ทรงยิ่งใหญ่เหลือล้น พระองค์ทรงความรุ่งเรืองและพระเกียรติยศเป็นเสมือนอาภรณ์ พระราชกิจของพระองค์ช่างมีมากเหลือล้น พระองค์ทรงกระทำทุกอย่างด้วยพระปรีชาญาณ ทรงสร้างสรรพสิ่งเต็มแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงส่งพระจิตของพระองค์ และเปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินเสียใหม่ ถ้าพระองค์เบือนพระพักตร์ไปทางทิศอื่น สิ่งมีชีวิตก็ตื่นตระหนก ถ้าพระองค์ทรงเรียกลมปราณกลับคืน สิ่งมีชีวิตก็ตาย และกลับเป็นฝุ่นดิน เมื่อพระองค์ทรงส่งพระจิตของพระองค์ลงมา สิ่งมีชีวิตก็ถูกสร้างขึ้น พระองค์ทรงเปลี่ยนโฉมหน้าของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงส่งพระจิตของพระองค์ และเปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินเสียใหม่ พระสิริรุ่งโรจน์จงมีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชื่นชมในพระราชกิจของพระองค์ ขอให้เพลงรำพึงของข้าพเจ้าเป็นที่พอพระทัย และข้าพเจ้าจะยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์ทรงส่งพระจิตของพระองค์ และเปลี่ยนโฉมหน้าแผ่นดินเสียใหม่